สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักข่าวดีของชาวธาตุน้ำเนี่ย จะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ เรามาเริ่มกันเลยไพ่ขึ้นพลังงาน Judgment นะคะ ราชาถือไม้เท้า สามไม้เท้านะคะ อัศวินถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญนะคะ หนึ่งไม้เท้า เด็กถือเหรียญ สี่ถ้วย แล้วก็อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมาเนาะ มีอัศวินถือเหรียญ อัศวินถือไม้เท้าเนาะ โอเคมนรู้สึกว่าพลังงานชาวธาตุน้ำช่วงนี้มนต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ก็อยากให้รับแต่พลังงานดีๆไปนะจ๊ะ มีเรื่องของการฟื้นฟูการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น มันมีแนวทางของการที่จะได้อยู่ในสถานการณ์ของการที่จะตัดสินใจนะคะ มีมุมมอง มีความคิดอะไรที่กว้างยิ่งขึ้น มีพลังงานของ passion การก่อเกิดในเรื่องของความรัก ความรู้สึก ความสัมพันธ์ แนวทางของการ support นะคะ ในด้านของจิตใจ พลังงาน ความรู้สึกมนว่าคุณมองหาความสัมพันธ์หรือพลังงาน partner นะคะ ที่ไปต่อกับคุณได้ใน step นี้ แล้วก็ให้ way ที่มันเป็นความจริงใจ ความรู้สึกที่แบบว่าตอบโจทย์ ความต้องการตัวตนของคุณจริงๆ การเริ่มต้นที่สวยสดงดงามเนาะ การเริ่มต้นที่จริงใจ แล้วก็พลังงานของการทำในสิ่งที่เป็นการเริ่มต้นที่ดีมนว่าช่วงนี้คุณมี passion กับในเรื่องของการงานนะคะ อะไรที่โฟกัส ควรโฟกัสคุณก็โฟกัส อะไรที่มันไม่ควรหรือมันไม่จำเป็นในช่วงเวลานี้มนรู้สึกว่าคุณเพิกเฉย คุณมีการ ignore กับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น คือไม่ได้ไปโฟกัสทุกจุดอะแล้วก็มันมีเรื่องของ พลังงาน passion นะคะ ที่จะไปต่อ โอกาสการเริ่มต้นพลังงานที่ มีทิศทางที่เป็น step ต่อยอดไปนะคะ มนว่าตรงเนี้ยสี่ถ้วยมันคือเรื่องของ การที่คุณไม่ไปให้ความสำคัญกับทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีมันอาจจะมีแทรกอารมณ์ที่เรารู้สึกเบื่อเบื่อบ้าง รู้สึกแบบเบื่อกับบางเรื่องบางสถานการณ์บ้างเนาะประมาณนี้ แต่คิดว่ามีโอกาสในการเริ่มต้นนะคะ การทำธุรกิจ บางอย่างเนาะที่มันคิดว่าเฮ้ยมันจะพาคุณไปสู่ ความปังมากยิ่งขึ้น มี passion มากยิ่งขึ้น ก่อเกิดขึ้นมาในช่วง step เวลานี้นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะดีลกับคนที่มีระยะทาง คนทางไกล ก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของจังหวะการรอคอยนะคะ มนว่าตอนนี้มันจะมีการวางแผน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมสำหรับการที่จะ support ไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ พลังงานความ ชัดเจนที่เกิดขึ้นตรงนี้ เราขอไปดูกันหน่อยว่าสถานการณ์ต่อจากนี้นะคะ มันจะ ไปใน way ไหน แล้วก็เป็นใน step ยังไงบ้างนะคะ ห้าถ้วยขึ้นมานะคะ มี The Emperor ไพ่เดท เก้าดาบนะคะ แปดไม้เท้าค่ะ เด็กถือไม้เท้า สามดาบ The Sun นะคะ แปดดาบนะคะ ว่ามันจะมีโอกาสในการเริ่มต้นเนาะ มีพลังงาน passion ในแบบที่ควรจะเป็น แล้วก็มีในแง่มุมของการที่คุณจะ ได้รับข่าวดี ได้รับโอกาสดีๆนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นสิ่งต่างๆเนาะ มันอาจจะมี criteria นะมนรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยหรือที่คุณเจออาจจะมีข้อจำกัด มี criteria มีเกณฑ์ในการคัดเข้าคัดออก มีเงื่อนไขบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันยังมีสิ่งที่แบบครอบตัวตนเราอยู่ อาจจะแบบว่ากำแพงทางความรู้สึกก็ได้ค่ะ ของคุณของเขาก็มีอยู่ประมาณหนึ่งเนาะบางคนน่ะเป็นพลังงานเก่าที่จะเข้ามาด้วยไพ่เดทขึ้นมานะ คนที่จบไปแล้วหรือแบบแยกย้ายไปแล้วแบบนี้ได้นะคะ ก็มีในเรื่องของคนที่มีความมั่นคงมั่นใจใน step ที่เป็นตัวของตัวเองเนาะ The Emperor แล้วก็พลังงานในรูปแบบที่มันจะมีความเสียดายเสียใจเกิดขึ้นที่รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีสถานการณ์ที่มันผ่านไปแล้วเราอาจจะนำมาเป็นบทเรียนดีกว่าไหมไม่ต้องไปจมอยู่ว่าน่าจะตัดสินใจแบบนั้นน่าจะตัดสินใจแบบนี้มันจะโอเคนะคะรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีทิศทาง หรือมีแนวทางมี step ที่เราแบบจะก้าวไปได้อยู่แล้วอะเป็นพลังงานประมาณนั้น ให้พลังใจทางความรู้สึกที่ไปใน way ที่เราจะเติบโตมากยิ่งขึ้น happy กับตัวเองมากขึ้น ประมาณนั้นนะคะ ทีเนี้ยมนจะขอดูหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะพลังงาน passion ในช่วง step เวลาต่อจากนี้นะคะ แบบแนวโน้มและการช่วงเนี้ยอาจจะเห็นถึงว่ามันมีความฟุ้งๆเยอะของชาวธาตุน้ำคิดเยอะคิดมากเหมือนกัน แต่ว่าคุณก็ยังใช้เหตุและผลนะคะ เดินหน้าไปใน step ที่เราคิดว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รับข่าวดีได้รับการอัปเดตเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วมันก็มีเรื่องของการ healing การเยียวยาความรู้สึกปลดล็อกอะไรที่เรารู้สึกหน่วงรู้สึกหนักมาก่อนหน้านี้ก็ได้ เพราะว่าบางคนอาจจะมีประเด็นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มานะคะ ขอดูคำแนะนำหน่อย มันจะขอใช้อีกสำรับหนึ่งนะคะ จะต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมเนาะเชิญเพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ ลองเก็บไปคิดเยอะคิดมากนะจ๊ะ ดูคำแนะนำกันไพ่ขึ้น6ถ้วยนะคะ 8ไม้เท้าค่ะ 5ดาบนะคะ 6ดาบค่ะ 4ถ้วยนะคะ The Tower มีไพ่ Death นะคะ 7เหรียญแล้วก็8ถ้วยค่ะ เหมือนว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบได้รับข่าวดีจริงๆ confirm ด้วย8ไม้เท้าอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นบางทีมันมีความกระทันหัน แบบไม่ได้ planning หรือ planning แล้วมันเกิดขึ้นปุบปับฉับพลันกว่าที่เราคิดแบบไม่ทันตั้งตัวมีเรื่องราวที่เซอร์ไพรส์ความรู้สึก มนคิดว่ามีโอกาสของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วย พลังงานเก่าอาจจะมีการวนเวียนได้ด้วยเหมือนกัน 6ถ้วยมา Death มาอีกแล้วนะจ๊ะ ก็คิดว่ามีพลังงานของ การที่ถ้าสถานการณ์ไหนมัน toxic คุณเลือกเดินออกจากสถานการณ์นั้นได้ แต่ถ้าอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาที่มัน รบกวนจิตใจหรืออยู่ในความรู้สึกเรามานาน มันว่าคุณสามารถที่จะ เดินหน้า สามารถที่จะ move on จากสิ่งนั้นๆได้นะคะ ให้มันอยู่ใน step ที่เรารู้สึกว่าโอเค happy แล้วก็ดีต่อใจเนาะประมาณนี้เลย ให้มันเป็นพลังงานที่ จะส่งผลดีต่อคุณในอนาคตข้างหน้านะคะมนว่าโฟกัสให้ถูกจุดตรงจุดแล้วก็ นำสิ่งต่างๆที่ผ่านมามาเป็นบทเรียนในการใช้ชีวิตเนาะขอให้คุณได้พบเจอกับ เรื่องราวดีๆนะคะ ในเรื่องของความรักการงานแล้วก็การเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ